ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุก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 ท่านกันด้วยเนาะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม โฟมที่แปลว่าเอาไว้ใช้ล้างหน้าตุ้ย โฟมแปลว่าอะไรลมไม่ใช่โฟมลมที่แปลว่า บ้านแสนสุข เออแสนสุขจริงหรือเปล่าเรามาดูกันก่อนที่จะเข้าไปเล่นในเกมขอ ตั้งค่า option ให้มันแบบว่าพอดีพอดีกับสเปคเราก่อนนะจ๊ะเออ ฮัลโหล
Sorry I'm late, Dee. Traffic was awful.
ขอโทษนะดี
Derek, where are you?
เดเล็ก คุณอยู่ไหนอะ เราเป็นตัวละครผู้หญิงเหรอเนี่ย แล้วเราต้องมาทำอะไร นี่คืออะไร Is our wedding อ๋อ ภาพงานแต่งงาน ภาพแต่งงาน ขอปรับกราฟิกก่อนไม่สวยเลยแม่ เอาไฮแล้วกัน ไฮอาภพร ไป สวยขึ้นแล้ว เออเลิศ ก็เลิศก็เลิศก็หงัง นี่คืออะไร Is textbook from at school หนังสือเรียน ของขวัญช็อกโกแลตอ่ะ อะโล โอเค ได้ละ มา ก็ดู
Who left this door open?
เอ๊ะ ประตูทำไมมันปิด <laughs> อ่านไม่ทัน โอเคมาเรามาต่อจากเมื่อกี้กันเลย เนื่องจากว่า จะทะเลาะกับโปรแกรมอัดวิดีโอแล้วนะตอนนี้ ใช่ไหมโอเค มากๆ ไหนดูซิเราต้องทำอะไร ส่องกระจก ไม่เจอใคร เรามีตัวตนอยู่หรือไม่ เหมือนเราจะตัวเล็กหรือเปล่า หรือคิดไปเองวะ เฮ้ยแต่บ้านสวยนะ เอาจริง เออบ้านสวยดีอ่ะ อืม โอ้ย ต้องกดทีเดียวเลยนะ นี่มันห้องอะไรเอ่ย ทำไมมืดจังเลยแม่ ตรงนี้มีอะไรกดแบบ ดูซิ กระถางต้นไม้ มันเป็นวันที่ดีสำหรับสำหรับทุกวันสำหรับเรา ปิดประตูก่อน ก็ไม่มีอะไรนะแก เออ ให้เราทำอะไรสำรวจบ้าน ไม่บ้านสวยอะจริงๆบ้านสวย ขอชมบ้านสวยจริงๆ ว้าว และดูเป็นบ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะนะ ไม่ธรรมดา เฮ้ย นี่คืออะไรเอ่ย โมเดลเก้าอี้ที่เอามาวางไว้ตรง เคาน์เตอร์ที่ทำงาน แสดงว่า แฟนนางเป็นสถาปนิกพวกแบบบ้านนี่ไง จริงด้วย เห็นผัง เห็นผังสร้างบ้านนั้น ผังบ้านนั้น นี่ผังบ้าน เออ ไม่ธรรมดาเนี่ย มีผัวเป็นสถาปนิก นี่ห้องอะไรวะ Oh my god โมเดลของดีเล็กที่ทำเอาไว้ ฉันไม่อยากไปยุ่งกับมันนะแก อะไรอย่างงี้ โมเดลรูปมือเรืองแสงเชียว โอ้ปรกนา ห้องนี้มันก็ เออ อย่างน้อยมันก็มีไฟแล้ว ถึงมันจะมืดนิดหน่อย ปิดประตูให้ด้วยจ้ะ เออ โอ้โห ห้องโคตรเยอะ อันนี้ห้อง ห้องอาบน้ำ ห้องส้วมต่างหากด้วย เออ เลิศเนาะ
It's awful outside.
อ๋อ
I'm glad I made it home safe.
ไม่รู้ว่าเขาจะออกไปข้างนอก
Barely remember the drive.
นะฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่ค่อยได้เลยอะ นี่ห้องอบซาวน่าปะเนี่ย อุบาเรกันนะ อยากเล่นน้ำอ่ะ เห็นน้ำไม่อยากเล่นเลย กระโดดได้ปะ กระโดดลงน้ำไม่ได้ ไม่ให้กระโดด ไปเถอะ โอ้กระตุกกระตุก ไปนึงนะ โอเคมา ต่อ ห้อง ห้องว่ายน้ำ ไม่มีอะไร สระว่ายน้ำไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูห้องที่เรายังไม่ได้ไปกันนะจ๊ะ เกมนี้วิ่งได้นะ อ๋อ นี่เชื่อมกัน โอเค อันนี้เราเปิดไว้แล้ว อันนี้เชื่อมกัน เราเข้ามาแล้ว เปิดไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะลืมว่าเราเข้าห้องไหน ไปแล้วบ้าง เออ ไม่มีเสียง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเนาะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีสองชั้น เฮ้ย ห้องครัวยังไม่ได้มาเลย ขอสำรวจก่อน นี่คืออะไร เป็นโมเดล โอ้ ทำสวยจัง โมเดลเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สไตล์ ตุ้ย เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกัน เอ๊ะ เป็นทางขึ้น ทางขึ้นอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่นี่ ทำบ้านซะ อันนี้ไม่ใช่ประตูลับใช่ไหม ประตูโดเรมอนหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค ไป ห้องนอน เปิดมาเจอห้องนอน ห้องนอนที่ไม่มีอะไรทำได้ในนี้ ในกอไผ่ เปิดห้องนี้ก็จะเจอ
Derek?
เจอห้องน้ำ
Seriously, cut it out.
เดเร็กนี่มัน
This isn't funny anymore.
ไม่ใช่แล้วนะ เธอออกไปไหนฉันไม่สนุกแล้วนะ
Where are you?
แล้วเธออยู่ไหนเนี่ย นางเริ่มหัวเสียแล้วนะ หาผัวไม่เจอ โอ้โห เปิดมายังมีห้องน้ำอีก เออเลิศ แล้วก็เจอห้องนอนอีก นี่คืออะไร Derek can be such a kid sometime is cute หนังสือนิตยสารเด็กเหรอ อืม ห้องอย่างเยอะ นี่น่าจะเป็นห้องทำงานนะจ๊ะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรกดด้วย รูปแต่งงาน ฉันกับไดเรก เปิดไปตรงนี้ก็เชื่อมกันเป็นทางเดิน ยังมีขึ้นไปอีกเหรอ เออ ขอดูมันทั่วก่อนทั้งนั้น สวิตช์ไฟ เปิดไม่ได้ปะ ข้างนอกออกไม่ได้ น่าจะต้องขึ้นชั้นสามมาแหละ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองนะฮะ เรากำลังขึ้นไปชั้นสามนะฮะ ชั้นสามจะเป็นห้องอะไรกัน โอ้ บารากานา เปิดได้ด้วย ห้องนี้ก็แอบมืดๆหน่อยนะจ๊ะ เปิดไฟก็ไม่ได้ อันนี้คืออะไร Lacking Fear by เอช พี Love Craft I love scary stuff happen มันเกิดอะไรขึ้นในหนังสือเล่มนี้ ฉันแบบว่า รักเรื่องแบบว่าเรื่องลึกลับอะไรอย่างนี้ โอ้เปิดมาเจอห้องน้ำอีกแล้ว แล้วก็มี อ่างน้ำที่ขวางประตูไว้อยู่ อันนี้ก็มีส้วมนะจ๊ะ ไปไม่ได้วะ แต่นี่กดได้
Seriously? Who moves a tub?
แบบนี้เหรอ
I don't remember there being a tub here.
เฮ้ย
And where is Dad? Uh, what's going on?
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
This can't be real.
เออเขาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน เฮ้ย ไฟเปิดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล กระตุก กระตุกดุก อ้าว ล็อก เฮ้ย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  เฮ้ย อย่าไฟดับอย่างนี้สิ อย่ากระตุกด้วย มันไม่โอเค มันไม่โอเคนะจ๊ะ โอ้โห ความกระตุก ความกระตุกนี่มัน อือหือ อือหือ โอ้โห โคตรสายเลย โอ้โห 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 หนักแล้ว โอเค ปกติแล้วทุกคน อุ้ย หามึง
How?
อย่างวะ นี่คืออะไรเอ่ย Open กล่อง คือกล่องนั่นแหละ กล่องอะไรไม่รู้ สักอย่างหนึ่ง รูปทรงเลขาคณิตก็ว่าไปบ้า
Okay.
ๆเออ โอเค เออ โอเค แหลกเลย โอเค โอเค แหลกเลย ห้องนี้เปิดว่ะ เสียงโคตรบิวเลย
Wait, I was going to have a wall here when I was first designing this place.
เออเธอจะเอากำแพงมา กั้นฉันอย่างนี้เลยเหรออะฉันเป็น
What's going on here?
นางก็เลยว่าเอ้ยดีไซน์ดีนี่กำแพงในบ้าน ปิดหมดเลย ไม่ให้เราไป วาลากานา โอบาลากานา
This house isn't right. It's my house, but it's not my house.
บ้านแบบนี้ฉันไม่อยากอยู่เหมือนกันนะบางทีอะ ลงไปชั้นล่างดีกว่าทุกคน
This isn't real, right? Walls don't just appear in a house.
แพง กำแพงในบ้านงั้นเหรอ เอาล็อกอีก ใครมันล็อกตอนไหนวะ ผัวแน่ๆผัวเธอ
Of course the front door's locked.
โอ้ย มันล็อก
Damn it!
ไอ้บ้าเอ้ ย
Come on, Haley.
ประตูล็อก
Breathe.
Holly Beach ไปไหนได้บ้าง นี่แสงอะไรอ่ะ อ๋อไม่คิดเอง เออปิดหมดทุกทาง อันนี้ไปได้นี่ไปได้ โอ้ว้าว nice
Okay. So this is a dream, right?
อ้าวอันนี้เข้าไม่ได้
I can deal with this.
Team Down with me แล้วก็มีอันนี้ มาตอนไหนเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าใครทำมันแล้ว มันคืออะไร มันมาอยู่ที่นี่ได้ไง เอ๊ะ อะไร Are you using a model อันนี้ไปไม่ได้เหรอ อาจจะต้องไปตรงนี้ อ่ะ เกิดอาการโหลดแป๊บหนึ่งนะ โอเคมา อ่ายา มันเริ่ม จะไม่มีที่ไปแล้วนะ อ๋อ ทางนี้ไปไม่ได้
Well, that's
อ้าว
different.
เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ มองไม่เห็น มองไม่ชัด I use painting รูปอะไรสักอย่างในบ้าน อ่าบาลากานา ไปไม่ได้ มันวนลูปมันเนี่ย เฮ้ย
God!
โอ้พระเจ้า
Okay.
โอเค
Haley, you can do this. It's just like that dream you have where you're presenting naked in front of the board.
คุณจะทำอย่าง นี้ เออฉันว่าฉันคงฝันไปแน่ๆอ่ะนางบ่นแล้ว
<laughs> Except this isn't a presentation,
จะไปบิน
because I can do those. This is a weird nightmare version of my house that I'm trapped in, and I don't even have my lucky bracelet.
บ้าไปแล้วนี่ฉันกำลังฝันร้ายอยู่หรือเปล่านะ
All right, Haley. We've got to keep moving.
ใจเย็นๆบางทีโชคชะตาอาจจะเข้าข้างเราก็ได้ เออ เออจ้า ไปละจ้า เฮ้ย โมเดลไอ้นั้นหายไปแล้ว โมเดลเก้าอี้ เกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นที่บ้าน มันไม่ใช่บ้านธรรมดาแล้ว โอ้ย ทางนั้นตัน ไฟแบบว่าไล่ ไล่เรามาก ทางนี้จังเลย ไอ้ตรงนั้นมีอะไรด้วย อ้าว มีบันไดเลยนะ สำรวจให้หมดก่อน อันนี้ล็อก ก็ไปไม่ได้ อันนี้ทางเดิน โอเคนะ จะต้องไปบันไดแล้วแหละ ไป
So this is just like the tub, right?
อ่ะ เอาติด บันไดมีลูกเล่น ด้วยเว้ย
So this is just like the tub, right?
จิบจิบไป เอาอีกทางหนึ่ง
So this is just like the tub, right?
ไม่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  อีกอันหนึ่ง อ่ะ ทางนี้แหละ ฉันว่าใช่ ฉันว่าได้ เออ ได้
Easy, right?
ง่ายมาก อือหือ ความกระตุก อุปะ อะไรเนี่ย ใครมาต้มหมูบูชาอะไรแถวนี้ ล็อกด้วย ต้องเข้าห้องนั้น เฮ้ย ประตู อ้าว ล็อก ทำไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอทางละ อปาริกะ
Why not? It's not like anything else in this house has made sense so far.
ฮะ หมุนประตูให้ตรงก่อนเดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย กระตุก กระตุก ชึบ เอา เอาใหม่ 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 อ่ะตรงแล้วตรงละไปไป โอ้วายโอ้วาย เอาไปไม่ได้เดี๋ยว ติดอะไร ล็อก มันเริ่มมืดแล้วมันเริ่มมืดแล้ว มันจะไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม คิดว่า หนังสือ อ้าว เนี่ยมันมีตัวเนี่ยเสียงอะไรวนอยู่หูก็ไม่รู้ ฉันว่าฉันฝันไปแน่ๆ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มามามา เปิดมาเจอทางลงอีกอ้ายไฟดับไฟดับ
This is a dream. I should be able to just make it stop. So why can't I make it stop?
ถ้าฉันฝันอยู่แล้วก็ฉันควรจะรีบตื่นได้แล้วนะ โอ้โห คิดว่าฝันจริงๆเหรอ
Elevator?
แล้วก็เข้าลิฟต์มาแล้วหนึ่ง ยังไงนะ เจอหนังสือ Alice in Wonderland
With the cold front coming in, you better bundle up. This storm is going to be unrelenting, but don't give up. It will be clearing up eventually.
ข้างนอกมันช่างอากาศหนาว
In other news, Main Street will be closed down this weekend for the Run for the Children five K Marathon.
อ้อมี ข่าวเข้ามา เกี่ยวกับ
If you want to get downtown, you'll need to take the thirty-two or the side roads.
Main Street Mansion Street ห้า เค
On Pearl Street, there will be a candlelight vigil tonight, commemorating the untimely death of an architect who worked in that building.
แมชั่น ยา วิว Reports have found on
Investigation is still underway, but initial reports have found no traces of foul play.
โอ้ โอเคโอเค รีบออกจากที่นี่กันเถอะ ทีวีนี่มันอะไรกัน เมเจอร์โวยไปไม่ได้ ล็อกฉันโดนขัง
Okay. Just keep moving forward.
ไปไหนเนี่ย โอ้ยจู่ๆทางนี้ก็ โผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ มุฟใช้ move object ใช้ move object เปลี่ยน แล้วหนึ่ง ล็อก อาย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  เฮ้ย
I must have fallen asleep at work, right? I don't remember the drive home.
เออ ฉันควรไปนอน ฉันไม่ไหวแล้วให้ไปนอน ประตูหน้าบ้านก็ล็อก ไปไหนได้บ้าง อืม อ่ะอันนี้ก็ล็อก ติดลูปอยู่ในบ้านช่วยด้วย ล็อกขึ้นอีกแล้วเหรอ แล้วมีลิฟต์อีกแล้ว เข้าไม่ได้ ปารากนา อ้าว อะไรวะ ยังไงนะ มันจะไปจบตรงไหนนะเกมเนี่ย โอ้โห รูปภาพ ที่รายล้อม นี่คืออะไร
I don't know this painting. It looks nothing like the house.
สลับ รูป
It looks like... It looks like death.
เอ๊ะ ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว ถูกแล้วเหลือแต่อันนี้ เจอประตูแล้ววะ อ๋อ ประตูอยู่ไหน นี่เหรอ อ้าว What? อ๋อ อยู่นี่นี่ นึกว่าบั๊ก โอ้ย อ้าว
I don't want to have to do that again.
เอ๊ะ จู่ๆก็ตกมา ก็หายไปแล้ว ร่องที่เราตกมา แล้วบ้านก็กลายเป็นแบบว่า เออ อะไรเนี่ย
What the hell is happening?
อุ้ยอุ้ย แล้วไงอ่ะ ก็ต้องลงไปเหรอ เฮ้ย เลือด เมน เมนไหล โอ้ โอ้ ตายตายตาย
<laughs> Why me? What did I do?
มันจะพาเราไปไหนเนี่ย อ๋อ โอเค หมุนให้ตรง
Why is this happening? I just want to go home.
ทำไมทำอะไรที่นี่ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันอยากกลับบ้าน เออ โอ้ย แอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ย อืม ไปกันเถอะ ชีวิตยังต้องเดินต่อไป เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น รีบไปเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่ามันจะตกลงมาเรื่อยๆ ถล่มลงมาเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้ โห บ้าน เละละเละละ
Derek? Oh, Derek, thank God!
เดิ
Wait,
เธออยู่ ไหน
where are you?
คุณอยู่ไหน
Derek, sweetie, where are you? No. <laughs> No, I'm right here. I'm right here, Derek. Daly, you have to breathe.
นางแบบว่ากลัวมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ โอ้พระเจ้า ลองลงไปดิ หือ
This is the elevator from work. No, no, no. No, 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 no. This can't be real. Make it stop. Make it stop. I need to get out. Help. Somebody help me. This elevator is going to... <laughs>
อะไรอ่ะ ลิฟต์ค้าง ลิฟต์ตก โอ้ ปาติโช อะไรเนี่ย ไปไม่ได้ ไปทางไหน
That can't be real, right?
อือหือ
That was...
โอ้ อะไรวะน่ะ
Did that happen? Why are there so many elevators? What's going on? Where the hell am I?
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เอาติดอีก ลงมาลงมา เออ ไป วิ่งเด้อ ทางออกหรือเปล่า วิ่งเด้อ มีอยู่แล้วเด้อ อ้าว
What is this place, anyways? It's suffocating to be inside.
เออ อ่ะ ด่านกำแพงต้องมาจังหวะนี้ เอาทางตัน ไปไหนต่อเนี่ย
So what? Am I just supposed to wander forever? Isn't there a point to any of this?
โอ้ ยจะมีอ๋อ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 น่ากลัวจริงๆ
I get it, okay? I'm dead. Dead. So what the hell is the point of any of this? Do you want me to do something? Or do I just keep walking forward forever? I don't know what the point of any of this is, and I just want to go home. Sorry I'm late. Wait, no. I know what happened. I know where I am.
งั้นเราก็กลับมาที่เดิม หายตัวไป จบไปยังอะเริ่มหาวหาวตลอด โอ้ my god มันยอดมาก โมเดลบ้าน อามาน
Is Derek still thinking about me? How did he find out? Is he still living in this house? Our house? Oh, I have so many questions and no way to answer them. There are so many things that I have to leave behind, and I don't want to. Am I ready to just stop? I don't think I really have a choice. I think.
Okay, Haley. Just like a presentation. We can handle whatever comes next. Ready?
จบ ไม่ไหวแล้วขอคอเลยโอเค จบจริงๆนะฮะทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน